ก่อนอื่นเลยคือต้องปิดเครื่อง ปิด ถอด เสร็จแล้วก็นำด้ามกอมาบิด ตรงฝาครอบส่วนท้ายเนี่ยบิดคลายออกลักษณะถ้าหันอย่างนี้ก็คือบิดทวนเข็มนาฬิกาเกลียวไขเข้าไว้แบบนี้เสร็จแล้วก็ดึงซ็อกเก็ตสาย ออกแบบนี้ต้องนำไขควงแฉกตัวเล็กๆแบบนี้ มาคลายน็อตตรงนี้ออก ที่ยึดแปรงถ่านไว้
ต้องเขียนนะ
คลายออกแล้วก็ดึงออกมา ถ่านก้อนเก่า
ก็รู้แล้วไง
ก็จะออกมาแบบนี้ แล้วนำถ่านก้อนใหม่มาก่อนจะใส่ที่ถ่านจะมีขีด เป็นลักษณะขีดเห็นไหมฮะขีดบอมลงไป ให้ขีดขนานกับด้ามแล้วก็พลิกลงไปแบบนี้ กดเลย กด
ต้องพิมพ์มา
ไขน็อต พลิกอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกัน เลยให้ตรงจะมีรูของสะพานไฟอยู่เสียบ แล้วก็นำฝาครอบ บีบเข้าไป ปิดให้แน่น ปิดให้สุด เสร็จแล้วก็เสียบ เพียงเท่านี้ด้ามกอก็พร้อมใช้งาน